What's good y'all วันนี้อยู่กับ Tobii ที่ Bugaboo two Talk นะครับ
อยากจะพาเธอไปชิล later จากเพื่อนให้กลายเป็นคนที่เรียกเธอว่า baby และหลังจากนี้เธอคงจะคิดว่าฉัน crazy but maybe Come see me at the hotel lobby. Girl, don't tell nobody. Ooh, it's a after party, just only us two, shawty. Come see me at the hotel lobby. Girl, don't tell nobody. Ooh, it's a after party, just only us two, shawty. ธนบัตรธนบัตรธนบัตร baby. May you go, may you go, may you go crazy. ธนบัตรธนบัตรธนบัตร baby. May you go, may you go, may you go crazy. มันช่วยแล้วว่าคืนนี้เธอน่ะต้องมาเป็น my babe จะทำให้เธอนั้นลืมอีกคนเธอไม่ต้องคิดถึงใครเธอมีอะไรในใจ just say it, girl. Just call my way, call my way. Come see me at the hotel lobby. Girl, don't tell nobody.
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ BUGABOO to Talk กันอีกเช่นเคยนะครับ เอาใจสายแดนซ์สายปาร์ตี้กันหน่อยวันนี้เราพามาร่วมพูดคุยกับอีกหนึ่งศิลปินหนุ่มลูกครึ่งมากความสามารถนะครับ ต้อนรับนะครับ Tobii ครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
What's good y'all?
โอ้โห บอกเลยว่านอกจากจะเป็นศิลปินหนุ่มมากความสามารถแล้วต้องบอกว่าเป็นศิลปินหนุ่มหล่อเลย
ขอบคุณครับพี่ Appreciate you.
เออถูกใจมากวันนี้เออ
ว้าว เขินผมเดินออกไปแป๊บนึงได้ปะเอากลับมา
เอ้ย ไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้ก่อนอ่ะโอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนอื่น ทักทายแฟนๆกันหน่อยดีกว่า แล้วก็แนะนำตัวเองเล็กน้อยดีกว่าเผื่อแฟนๆคนไหนอยากจะรู้จักเรา
สวัสดีครับ What's good y'all? I go by the name Tobii จากค่าย DefJamThailand ครับผมสวัสดีครับ
อืมโอเค ต้องบอกว่าหลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตา Tobii มาบ้างแล้ว
อือฮึ
ทั้งในส่วนของเอ่อซิงเกิลที่ผ่านมาทั้งสองซิงเกิลไม่ว่าจะเป็นแถวนี้อันตราย Bad Girl Like You ต้องบอกว่าทั้งสองเพลงก็คือสร้างชื่อเสียงให้มากโด่งดังไปทั่วโลกเลยเออพูดอย่างนี้ได้เลยจนมาถึงวันนี้มาพูดถึงตัวซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันกับ
นิดหน่อย อืม
Hotel Lobby
ครับผม
อ่าก่อนจะไปพูดถึงตัวซิงเกิลในการอยากจะให้ Tobii เล่าถึงตัวเองก่อนดีกว่า เส้นทางการเดินทางในเอ่อวงการเพลงวงการดนตรีไปไงมาไงเราถึงมาเส้นทางนี้ได้ครับ
โอเคอืมผมเริ่มทำเพลงตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้าครับน่าจะประมาณ สองพันสิบแปด สิบเก้า ป่ะเนาะใช่ผมเป็นคนชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กอยู่ละ ชอบฟังเพลง Michael Jackson ห้าสิบ Cent หรือว่าจะเป็น Chris Brown อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยมีความคิดว่าอยากทำเพลงเอง ก็เลยลองซื้อชุดใหม่มาทำเอง แล้วก็เพื่อนผมก็มีคอมพอดีอะไรเงี้ยก็เลยลองทำเพลงกันแบบ mixtape อะพี่เป็น beat YouTube เป็น beat ฟรีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ทุกอย่างมันเริ่มจากตรงนั้นครับ so and now we here.
เริ่มจากเอ่ออะไรที่ง่ายๆก่อน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
กับเพื่อนก่อนแล้วก็จนมาเป็นเอ่อเราในตอนนี้แล้วเป็นไงมาไงถึงเข้ามาอยู่กับค่ายได้ล่ะครับตอนเนี้ย
Underground เอ่อน่าจะเป็นปี สองพัน damn จำไม่ได้เหมือนกันแต่จะเป็นฝั่ง เอ แอนด์ อาร์ ค่าย Def Jam ครับที่เขาติดต่อมาแล้วเราก็คุยกันตกลงกันแล้วผมรู้สึกว่าโอเคครับ ก็เลย เซ็นแล้วก็รู้สึกว่าตั้งแต่เซ็นมาก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้โตขึ้น
แล้วอย่างตอนนี้ล่ะครับเอ่อเห็นว่าเราเป็นลูกครึ่งด้วยเป็นลูกครึ่งที่ไหนเอ่ย
เป็นลูกครึ่งสวิสไทยครับพี่
อ๋อเป็นลูกครึ่งสวิตไทยอันนี้อยู่ไทยมาตลอดเลยป่ะหรือว่ายังไง
yes แมนครับอยู่อีสานครับอยู่ชัยภูมิครับ
เอ้ยคนอีสานนี่มันมันมันดีจริงๆเออแล้วตอนนี้นะครับเราเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ของแท้ เอ่อชีวิตผมก็จะน่าเบื่อนะครับ มียิม มีสตูดิโอ แล้วก็เตะบอลบ้างอะไรครับ มีแค่สามอย่างครับ
อืม
ใช่ ไม่ค่อยออกไปเที่ยวอะไรแล้วครับ
ไหนๆวันนี้มาร่วมพูดคุยกันแล้วให้พูดถึงตัวซิงเกิลใหม่ของเราดีกว่าที่มาที่ไปล่ะสำหรับตัวซิงเกิลนี้เป็นไงเป็นไงถึงได้เป็นเอ่อ Hotel Lobby
อือฮึอ่าเพลง Hotel Lobby ก็จะเป็นเพลงเซตใหม่ของผมก็จะมี Bad Girl มีแถวนี้อันตราย มี Xmas Love แล้วก็เพลง Hotel Lobby จะเป็นเพลง genre อาร์ แอนด์ บี Afro Amapiano ครับ
อืม
รู้สึกว่าซับซ้อนหน่อยเนาะ
อืม
จะเป็นเหมือนร้องแนว อาร์ แอนด์ บี ใน beat Afro แล้วก็มี instrument Amapiano ใน beat
เห็นว่าเราก็เป็นคนที่ปลุกกระแส Afro ด้วยใช่ไหมในแรกๆเลยของคนไทยเออเห็นเขาบอกบอกกันประมาณนี้น่าจะเป็นเราแรกๆที่ทำให้มันมีกระแสเพิ่มมากขึ้น
หรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับใช่ครับ อืมน่าหรือเปล่านะ <laughs> น่าน่าจะครับน่าจะครับ
เนื้อเพลงล่ะครับอย่างในเพลงเราอยากจะเล่าเรื่องถึงอะไรบ้างสำหรับตัวของ Hotel Lobby
เพลงผมเซตล่าสุดก็จะมีความสนุกมากขึ้นจากแต่ก่อน ก็เรื่องเที่ยวบ้างเรื่อง vibe ดีๆ กับผู้หญิงอะไรประมาณนี้ครับแต่ในเพลงกับชีวิตจริงผมไม่ใช่คนเดียวกันครับในเพลงก็จะสาวเยอะแต่ชีวิตจริงก็โสดครับ
อืม เอ้ย
โปรโมทอะไรเนี่ยผมเนี่ย <laughs> และใช่ก็จะเป็นเพลง
สรุปมาโปรโมทเพลงหรือว่าโปรโมทตัวเองเอ อ
Hotel Lobby จะพูดถึงการความรักที่ชั่วคราวที่อาจจะมีอาจจะเกิดเกิดเป็นความรักที่ยาวนานหลังจากนั้นก็ได้ประมาณนั้นครับก็ให้มาเจอกันที่ Hotel Lobby แล้วก็เดี๋ยวว่ากันต่ออะไรประมาณนี้ครับพี่
อืมก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างที่นั่นละกัน
เย่ใช่ครับใช่ครับ
ชื่อเพลงล่ะครับเราเลือกมาจากอะไรก็คือเอามาจาก scene เลยแบบ hotel เลยในล็อบบี้อย่างนี้เปล่า
อืมจริงๆไม่ครับพี่เป็นชื่อนี้มาจากผมฟัง beat แล้วรู้สึกเหมือนได้ยินลิฟต์ลิฟต์ในในใน hotel lobby อะไรเงี้ยครับพี่ใช่รู้สึกเหมือนอยู่ในรู้สึกว่าเหมือนมี feel hotel ก็เลยกลายเป็นว่า Hotel Lobby ครับ
อืมแสดงว่าก็คือ guideline มาในหัวแล้วว่า feel ประมาณนี้เหมือนเคยได้ยินอะไรประมาณนี้แล้วก็เลยเอามาเป็น
ใช่ใช่ใช่
reference ในการทำเป็นชื่อเพลง
ใช่ รู้สึกว่าเนื้อเพลงน่าจะเข้ากับ beat ดีก็เลยเอามาใส่กันครับ
อืม feel แบบว่าต่างคนต่างมาเจอกันที่นี่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่รู้สึกว่าต้อง See me at the hotel lobby simple ง่ายๆเลยครับใช่ใช่
เออ เดี๋ยวแฟนๆได้ฟังกันแน่นอนเพลงนี้ไม่ต้องห่วงอ่ะซึ่งต้องบอกว่าเอ่อก่อนจะมาเป็น Hotel Lobby ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราเนี่ยเราก็ประสบความสำเร็จมากๆทั้งสองซิงเกิลของเราทั้งแถวนี้อันตรายแล้วก็ Bad Girl Like You ด้วยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราประสบความสำเร็จความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ มีคำเดียวเลยคือว้าวเลยอะ
อืมตรงบาว
คือจริงๆผมไม่คิดว่าเพลง Bad Girls Like You จะไปแบบถึงต่างประเทศ
อืม
รู้สึกดีใจมากๆเลยที่คนเอาไปเต้นแล้วก็เข้าไปฟังกันเยอะครับใช่ใช่ใช่
อืมซึ่งต้องบอกว่าเพลงมันก็เป็นเพลงที่สนุกมากๆใครฟังก็รู้สึกว่ามันแบบอินแล้วก็ติดง่ายติดหูง่ายอะไรอย่างนี้
ใช่รู้สึกว่าช่วงนี้อินกับความสุขกับพอดี้อะไรครับอยากให้ทุกคนรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกมั่นใจในตัวเอง
อืม
ใช่สำหรับสาว
อืม นี่ ก็คือว่าไม่ต้องเครียดฟังเพลงสบายๆ
ใช่
joy ๆไป
สนุกสนุกใช่ครับ
อืมอ่าแล้วอย่างตัวซิงเกิล Hotel Lobby ของเราเนี่ยแสดงว่าชื่อเพลงเป็นแบบนี้แล้วเราล่ะครับมี
อือฮึ
Hotel Lobby ที่ไหนที่รู้สึกว่าเป็นของตัวเองไหมเอ่ยนี่
อื ม
รู้ทุกที่เลย
นึกถึงทะเลภูเก็ตอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เออแสดงว่าเป็น feel ข้างล่าง feel ใต้ๆ
ใช่ South Side South Side ครับใช่ครับ
หน่อย แสดงว่าชอบ feel แบบว่าทะเล
อือฮึ
hotel แถวทะเล
ใช่ครับ
จริงๆต้องลองนะต้องเปลี่ยนเลยไปให้หมดภาคเหนือกลางอีสานใต้ให้ครบ
จริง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 ต้องลองทุกรส
เออจริงเพราะอย่างพี่ก็เป็นคนเหนือลองไปที่เหนือบ้าง
ชอบเชียงใหม่ก็ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
เอ้ย รู้ได้ไงว่าอยู่เชียงใหม่เด็กเชียงใหม่
ชอบทุก type เลยชอบทุก type เลยปีนี้ปีนี้ทุก type โสดด้วยครับพร้อมเลย
นี่แสดงว่า เฮ้ยพี่ก็โสด
บอกสองรอบไปใช่ไหมผมเอาเหรอ
เอ้ย อ๋อพี่ก็โสดสองรอบอีกรอบก็ได้เออโอเค
โอเค
<laughs> ในส่วนของ part part ของการทำเพลงล่ะกระบวนการทำเพลงเราเขียนเพลงเองไหมหรือว่าเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างในเพลงเพลงนี้ครับ
อือฮึทุกครั้งที่ผมทำเพลงผมจะเรียกเพื่อนมีสองคนมีโลแม็กซ์กับอาร์ชี่แล้วก็มีโปรดิวเซอร์ที่ชื่ออีโคครับก็เดี๋ยวนั่งก็จะเป็นนั่ง chill กันแล้วก็โปรดิวเซอร์ก็ทำ beat ไปเรื่อยๆส่วนผมก็จะเป็นภาษาเอเลี่ยนอัดเป็นภาษาเอเลี่ยนไปก่อนก็แบบ
อืมแล้วค่อยมาใส่
แล้วแล้วก็ค่อยมาเกาคำกับเพื่อนๆครับก็จะมีเพื่อนช่วยผมเขียนครับใช่ใช่ใช่
อืม อืมใน part ดนตรีนะครับเพลงนี้มันจะเห็นว่าเป็นเพลงเราพยายามทำให้เพลงนี้มันดูฟังง่ายด้วย
ใช่รู้สึกว่าผมต้องพัฒนาภาษาไทยผมให้มากขึ้นครับ
<laughs>
ให้ให้ฟังง่ายขึ้นครับผมพยายามครับช่วงนี้
ก็เพื่อให้เอ่อเพลงของเราแบบคนไทยได้ฟังง่ายขึ้นด้วยเข้าถึงเอ่อทุกคนได้ง่ายขึ้น
yes ใช่ใช่ครับใช่ครับ
พูดถึงตัวของเพลงไปแล้วตัว เอ็ม วี บ้างดีกว่ามิวสิกวิดีโอคนพูดถึงเยอะมาก
อือฮึ
เพราะว่าได้สองสาวเรียกว่าสวยทั้งสองคนเลยอันนี้เราเลือกมาเองหรือเปล่า
เปล่าครับค่ายเลือกครับไม่ผมไม่ไม่ได้เลือกเองเลยครับไม่ได้เลือกเองครับ
เอ้ยมีส่งไอดงไอเดียไปหรือเปล่าสองคนนี้
อ่ามามีมีบางคนครับบางคนก็เลือกเองแล้วก็บางคนก็ค่ายก็ติดต่อให้ครับก็เป็นเพื่อนๆพี่น้องบ้างอะไรครับ
เอามาร่วมให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของตัว เอ็ม วีตัวเอ็ม
อือฮึ
วี เรามีออกไอเดียอะไรไหมว่าอยากได้ feel ประมาณนี้อะไรอย่างนี้
น่าจะเป็นฝั่ง director ฝั่งพี่แก๊งอะไรพวกนั้นครับเขาจะบีฟมาแล้วผมก็โอเค
อืม อืม
โอเคกับสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพลงนี้มา
อืม
แล้วก็กลายเป็น เอ็ม วี Hotel Lobby ใช่ครับ
ตัว เอ็ม วีเพลงนี้แสดงว่าเขาก็น่าจะมีได้ฟังเพลงเราก่อนแล้วแล้วก็คร่าวๆเรื่องของตัวเพลงเราประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็เอาไปทำเป็นตัวมิวสิกวิดีโอมาให้เราอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
อืมการร่วมงานล่ะร่วมงานกับเอ่อทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างในตัวเอ่อมิวสิกวิดีโอของเรา
ใครเหรอครับพี่
สองคน
สองคนไหนเหรอครับ
เอ่อใน เอ็ม วี ของเราร่วมงานเป็นไงเอ้ย
เยอะเลยนะไม่ใช่แค่สองคนนะเยอะเลยนะ
อ๋อพอรู้ไหมว่ากี่คนเต็มเลยเต็มเฟรมมากโฟกัสไม่ถูก
อืม สนุกจริงวันถ่ายมีสนุกมากวุ่นวายไปหน่อยใช่เพราะผมไม่ได้นอนเลยวันนั้นอ่ะผมไม่ได้นอนเลยคือจะเห็นตาผมอย่างเงี้ย
<laughs> นานไหมถ่ายทั้ง
เออทั้งเอ็ม วี อ่ะ
ทั้งวันไหมหรือว่ายังไง
อ่าน่าจะครึ่งวันครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นประมาณนี้ครับพี่ใช่ใช่ใช่
อืม และอย่างตัวซิงเกิลเพลงนี้ถ้าเรามีปล่อยออกมาแล้วตอนนี้เรามีทำ plan อย่างอื่นเพิ่มไหมมีเพลงอื่นๆไหมที่เขียนไว้หรือว่ายังไง
มีพร้อมแล้วครับเป็นแนว Afro Amapiano อาร์ แอนด์ บี เหมือนกันเลยแล้วก็จะมีเพลง
อืม
sad ด้วยนะอาจจะเป็นมุมที่คนยังไม่ค่อยเห็น
อาจจะไม่ค่อยเห็นของเรา
ผมก็มีนะเว้ยผมก็ sad เหมือนกันนะผมก็มีมุม sad เหมือนกัน
เห็นแบบนี้ก็ sad เป็น
ใช่แล้วก็จะมี อาร์ แอนด์ บี มากขึ้น เพราะว่าคนที่ฟังผมจากแต่ก่อนเขาก็เหมือนรอรอฟังเพลงอาร์
รอฟัง
แอนด์ บี
อืม
ใช่เพราะช่วงนี้ก็มา Afro มากขึ้นแต่รู้สึกว่าต้องมาผสมอะไรให้มันมากขึ้นแล้วแล้วจะมีอัลบั้มด้วยครับ
ก็เรียกว่าจะมีเอ่อเพลงใหม่ๆแนวใหม่ๆให้แฟนๆได้ฟังแน่นอน
ใช่ อือฮึใช่ครับ
ซึ่งก็เรียกว่าแบบว่าอ๋อนอกจากจะได้ฟังเพลงอ่ะแบบว่าโยกโยกแดนๆของเราแล้วก็อาจจะมีเพลงเศร้าๆให้แฟนๆได้ติดตามด้วย
ใช่ช้าๆบ้างอะไรครับ slow jam slow jam
อ๋อ ช้าๆบ้าง เออ
อือฮึ
จะได้เข้ากับหลายๆ mood หลายๆอารมณ์ของเราด้วย
ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยฝากด้วย
เออยังไงตอนนี้นอกจากเอ่อมีโปรโมทเพลงแล้วเรามีทำอะไรเพิ่มเติมไหม
บอกเลยว่าน่าเบื่อมากชีวิตผม <laughs> แต่ผมเพิ่งไปฮ่องกงมาครับ งาน Complex Chinese แล้วก็สนุกมากใช่รู้สึกว่าได้แบบเห็นโลกมากขึ้นครับ ได้ไปหลาย ๆ ที่มากขึ้น แล้วก็มีทัวร์นิดหน่อย มีทัวร์นิดหน่อยไปต่างจังหวัดบ้างที่กรุงเทพบ้างใช่ครับเหลือแค่
อืม
World Tour เหลือแค่ World Tour ตอนนี้
อ่า
ขอให้มันเกิดขึ้นแล้วกันครับ
นี่ไม่ ไม่ไม่ไม่ช้าไม่เร็วแน่นอนเออจะต้องมี
สาธุ
โอเคเดี๋ยวให้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยดีกว่าฝากซิงเกิลของเราหน่อยสำหรับเพลงนี้
อือฮึใครที่อยากติดตามเพลงผมมากขึ้นก็ฝากไปติดตามใน streaming platform T O B I I แล้วก็ YouTube พร้อม Music Video Hotel Lobby T O B I I แล้วก็ใครที่อยากติดตามไลฟ์สไตล์ผมมากขึ้นก็น่าจะต้องเป็น Instagram แล้วนะครับ
อ่า
Tressa Tobii ครับผม
ใครที่อยากติดตามไลฟ์สไตล์ของคุณ Tobii ด้วยหรือว่าจะเป็นเพลงหรือว่าผลงานต่างๆก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ด้วย
อาจจะรั่วหน่อยนะครับ ไอจี
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไร
<laughs>
ทุกคนชอบแบบว่าเอาชอบตัวเราในแบบที่เป็นเรา
อือฮึ
นี่โอเค อย่าลืมไปเจอกันที่ Hotel Lobby นะครับยังไงนะครับก็ต้องขอฝากแฟนๆทุกคนกันด้วยสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ Tobii กันด้วย
ฝากด้วยนะครับ
กับซิงเกิลเพลง Hotel Lobby นะครับ
Yes sir
ครั้งหน้าจะเป็นศิลปินคนไหนหรือว่าเป็นใครมาร่วมพูดคุยกันติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage และก็ Instagram BUGABOO.TV วันนี้ Tobii และก็พวกเราทุกคนต้องขอตัวลากันไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ